สวัสดีครับผม w w w c a f i a c c o m นะครับผมวันนี้ก็มาที่ไส่งามนะครับอําเภอพิมายนะครับผมจังหวัดนครโคราชว่างั้นนครราชสีมานะฮะศาลเจ้าแม่ไส่งามนะครับสารเจ้าแม่ไส่งามครับ ความงามของมันก็คือนี่แหละครับเห็นไหมฮะใส่งามไรโยงไรยางนะครับแสงใสไรโยงระยางนะครับ,รรรบเห็นไหมครัันก็เริ่มผุพังนะครับผมจะพาเดินดูนะครับ มันจะมีทางเดินให้เราเดินนะครับมาชมไปได้นะครับความยาวของมันเจวค่อยเดินดูก็รู้ครับไม่รู้ยาวสั้นแค่ไหนนะรัาพาเดินดูนะครับแสนะงรับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าใครมาเที่ยวปราสาทหินพิมาแล้วนะครับ <th eger> ก็น่าจะแวะมานะครับมาดูความมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับม,าาม,มาหาศรย์ขนงธรรมชาตินะครับก็งานจะสร้างขึ้นมาเพื่อประคับประคองไม่ให้มันร่วงหล่นนะครับ ะะก็เดินไปไดเรื่อยๆนะครับถือว่าจริงพื้นที่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะะมีอยู่ตลอดนะครับยังไม่หมดนะครับผมพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ อมีความยาวพอสมควรนะครับก็ไม่พอสมควรแล้วครับหรือว่าไก่พอสมไก่มากอยู่นะครับน่าจะกินพื้นที่เป็นเป็นไนร่บับอ่ามีจุดสิ่งสุดตรงนี้นะครับผมความงามของ ธรรมชาตินะครับไปดูป้ายกอนอ๋อมีสะพานข้าม้วยครับทางข้าฝั่งนู้นครับศาลเจ้าแม่ส่งามเรือนวิบุลลักษณ์ศาลพระสุพรรณกัลยาศาลปู่ศรสีสุโธศาลาว,วิบุลลักษณ์ศาลากลางน้ำนะครับรมีสะพานนะครับ อยู่ไอสพานอะไรนะครับสนะาพานนี้นะครับเรากลับมาเราเข้าไปน่ะครับผม <c oughs> เดี๋ยวเราจะกลับไปคนละทางกับที่เรามานะครับผมเม่สักครู่เออ สักครู่ผมมาจากเส้นนี้นะครับเส้นแยกตรงนี้นะครับผมมาจากเส้นนี้นะครับนะฮะมาจากเส้นนี้อันนี้เราจะมาเส้นนี้ต่อนะครับอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมกอต่อ